ที่มีการแชร์คลิปวิดีโอนะครับของคุณหมอท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์นะครับว่าให้งดกินเห็ดทุกชนิดครับเพราะคุณหมออ้างว่าเห็ดก็เป็นเชื้อราแล้วพอกินเข้าไปมันก็จะเกิดการจับกับไวรัสในร่างกายทำให้ร่างกายเป็นโรคต่างๆรวมทั้งเป็นโรคมะเร็งแล้วคุณหมอก็ยกตัวอย่างคนไข้ตัวเองบอกว่าเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยแล้วอาการดีขึ้นแต่พอกินเห็ดอาการกลับแย่ลงนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นแค่ความเชื่อส่วนตัวของคุณหมอครับเพราะในทางการแพทย์กระแสหลักเนี่ยไม่ได้มีทางโภชนาการที่บอกว่าไม่ให้กินเห็ดเลยนะครับ เห็ดเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะครับเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงมีแคลอรี่ต่ำมีเส้นใยทางอาหารแล้วก็มีธาตุอาหารหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายครับเห็ดเองเนี่ยถ้าเรากินโดยที่เป็นเห็ดที่เป็นเชื้อราก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นเชื้อราที่เราบริโภคกันมานานแล้วเราพบว่ามันไม่ได้มีพิษต่อร่างกายสามารถบริโภคได้ทั่วไปครับ เรื่องที่น่ากลัวที่ต้องระวังคือเห็ดพิษต่างๆครับเพราะว่าเชื้อราพวกนี้สามารถสร้างสารพิษในตัวได้แล้วก็สารพิษพวกนี้ก็จะค่อนข้างจะทำลายยากด้วยความร้อนด้วยมีผลต่อร่างกายแล้วก็อันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับอาจจะมีแค่เห็ดบางอย่างที่ก็มีการทดลองในเชิงของสัตว์ทดลองนะครับเช่นพวกเห็ดแชมปิญองหรือเห็ดเรียกว่าเห็ดกระดุมขาวเนี่ยซึ่งถ้าพบว่าถ้ากินมากๆเนี่ยสัตว์ทดลองก็มีโอกาสจะเกิดมะเร็งได้แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันในมนุษย์ในในของคนเราครับว่าจะเป็นปัญหาอย่างนั้นแล้วก็งานวิจัยในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการติดตามประชาชนจำนวนค่อนข้างมากเป็นหลักหมื่นคนให้กินเรื่องของการกินเห็ดเนี่ยเป็นเวลาค่อนข้างนานกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยก็พบว่าไม่ได้จะมีความสัมพันธ์นะครับในเชิงนัยสำคัญระหว่างการกินเห็ดและการเป็นมะเร็งครับ ดังนั้นจริงๆเห็ดสามารถบริโภคได้นะครับนะครับขอเพียงแต่ขอให้ทำให้ให้สุกให้สะอาดนะครับแล้วก็เลือกที่ไม่เป็นเห็ดพิษครับ